บิสมิลลาฮ์วัลฮัมดุลิลลาฮ์วัสศอลาตุวัสสลามุอะลารอซูลิลลาห์ วะลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮ์วะลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาห์ร็อบบิชเราะห์ลีศอดรีวะยัสซิรลีอัมรีวะฮลุลอุกดะตัมมินลิซานียัฟกะฮูกอลีอัมมาบะอัลลอฮุมะลาอิลมะลานาอิลลามาอัลลัมตะนาอัลลอฮุมะฟักกิฮนะฟิดดีนวะอัลลิมนาอัตตะวีนอัลลอฮุมะอัลลิมนามายันฟะอุนายาร็อบบัลอาลามีน วะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนะมุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิอัจมะอีนอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์อัลฮัมดุลิลลาห์อัลฮัมดุลิลลาห์บินิอ์มะติฮิตะติมุศศอลิฮาตอัลฮัมดุลิลลาห์อะลากุลิฮาล บรรดาการสรรเสริญทั้งหมดนั้นเป็นกรรมสิทธิ์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ด้วยความโปรดปรานของพระองค์สิ่งที่ดีงามทั้งหลายจึงได้สมบูรณ์ ขอสรรเสริญต่อพระองค์ขอชุกรต่อพระองค์ในทุกสภาพอัลฮัมดุลิลละห์วันนี้เราก็ได้มาพบปะกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในการอธิบายกิตาบุตเตาฮีด ครับเราก็ได้มาถึง บาบมาจาฟิตตันจีม นะบทว่าด้วยเรื่องของโหราศาสตร์ นะครับบทนี้ก็ หมายถึงการ ศึกษานะครับการเรียนการศึกษาเกี่ยวกับวิชาการที่เกี่ยวกับดวงดาว นะครับซึ่งเกี่ยวกับเรื่องของดวงดาวนั้นก็มี สอง ประเภทด้วยกันประเภทที่หนึ่งก็คือเกี่ยวกับเรื่องของวิชาดาราศาสตร์ นะที่เรียกว่าอิลมุนตัสยีร นะครับอันนี้เป็นที่อนุมัติเป็นที่อนุญาตที่จะให้เราเรียนให้เราศึกษาได้ นะเกี่ยวกับเรื่องของดาราศาสตร์เกี่ยวกับเรื่องของการเรียนการศึกษาเกี่ยวกับ สภาพต่างๆของดวงดาว นะครับเหตุการณ์ต่างๆในจักรวาล นะครับเกี่ยวกับเรื่องของดวงดาวดาวฤกษ์ดาวเคราะห์ดาวหางนะครับศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของดวงดาวสภาพต่างๆของจักรวาลอันนี้ไม่มีปัญหาเขาเรียกว่าวิชาดาราศาสตร์ ส่วนนะครับบทนี้ที่บอกว่ามาจาฟิตตันจิม นะครับก็คือ บทว่าด้วยเรื่องของ มีหลักฐานนะครับคาดโทษ นะเกี่ยวกับเรื่องของการเรียนการศึกษานะครับ วิชาการที่เกี่ยวกับเรื่องของดวงดาวนะครับ ที่มันเป็นวิชาที่มันเป็นบาเตนเป็นที่มันเป็นเทศเป็นมุฮัรรอมเป็นสิ่งที่ต้องห้ามที่เขาเรียกว่าเป็นอิลมุตะซีรนะครับก็คือวิชาโหราศาสตร์ ก็คือเกี่ยวกับเรื่องของการไปเรียนไปศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของดวงดาว นะไป บอกว่าดวงดาวนะครับ ตำแหน่งต่างๆของดวงดาวนะครับดวงดาวดวงนั้นดวงนี้ มีอิทธิพลต่อ เหตุการณ์ต่างๆบนโลก นะมีความเกี่ยวข้องเกี่ยวพันเกี่ยวกับเรื่องของ ชีวิตของมนุษย์นะครับเกี่ยวกับเรื่องของการเป็นการตายหรือ เกี่ยวกับเรื่องของความสุขความทุกข์ นะครับเป็นการศึกษาเรียนรู้นะครับเกี่ยวกับดวงดาวก็เพราะ แล้วก็ กล่าวอ้างว่า นะครับมันมีอิทธิพลต่อเหตุการณ์ต่างๆของบนโลกนี้ นะครับโดยการที่ว่าไปเรียนไปศึกษาเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วก็มาทำนาย นะมาบอกล่วงหน้าว่าในอนาคตจะมีเหตุการณ์นั้นเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น นะเป็นการไปกล่าวอ้างถึงอิลมุลเกบความเร้นลับต่างๆนะอ้างว่ารู้ในเรื่องของอิลมุลเกบ นะครับรู้ถึงเรื่องเร้นลับต่างๆที่ ซึ่งอิลมุลเกบนะครับความเร้นลับต่างๆนั้นไม่มีผู้ใดที่จะล่วงรู้ได้นอกจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเท่านั้นเพราะพระองค์ได้กล่าวไว้ในกุรอานแล้วว่ากุลลายะอะละมุมันฟิสสมาวาติวัลอัรฎอัลฆอยบอิลลัลลอฮ์ นะไม่มีผู้ใดในบรรดาชั้นฟ้าและแผ่นดินที่จะรู้ถึงอิลมุลเกบรู้ถึงความเร้นลับต่างๆอิลลัลลอฮ์นอกจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียงผู้เดียวเท่านั้นดังนั้นผู้ใดที่มากล่าวอ้างนะว่ารู้ในความ เร้นลับต่างๆนะรู้เหตุการณ์ภายภาคหน้าเหตุการณ์ในอนาคตนั่นคือว่าปฏิเสธโองการนี้ปฏิเสธอายะอัลกุรอานนี้นะครับเพราะว่าความรู้ในเรื่องของความอิลมุลเกบนั้นมันเป็นมันเฉพาะอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียงองค์เดียวเท่านั้นดังนั้นสรุปแล้วก็คือการ ศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของวิชาโหราศาสตร์ นะที่เรียกว่าอิลมุตตะซีรนั้นถือว่ามันเป็นสิ่งฮารอมเป็นสิ่งที่ต้องห้ามก็เพราะว่าไปเป็นการกล่าวอ้างว่ารู้ในเรื่องของความเร้นลับแล้วก็ การ ศึกษานะครับการเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของ ดวงดาวนะครับในเรื่องของวิชาโหราศาสตร์ นะครับ มันเป็นชนิดหนึ่งของเซฮ์ นะดังที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ในหะดีษซึ่งรายงานจากท่านอิบนุอับบาสรอฎิยัลลอฮุอันฮุมานะกอละกอละรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมันอิกตะบะซะชุอบะตันมินันนุจูมฟะกอดิสตะบะซะ ชุอบะตันมินันนุจูมมินัสซิฮ์ซาดะมาซาดะนะครับหะดีษซอฮีฮ์นะครับบันทึกโดยอิหม่ามอบูดาวูดอิบนุมาญะห์และก็อิหม่ามอะห์มัดนะมันอิกตะบะซะชุอบะตันมินันนุจูมผู้ใดใครก็ตามนะครับที่ศึกษานะแขนงหนึ่งจากดวงดาวแขนงหนึ่งจากวิชาโหราศาสตร์ ฟะกอดิสตะฟะกอดิกตะบะซะชุอบะตันมินันซิฮ์นะครับ แท้ที่จริงเขาได้ศึกษานะครับแขนงหนึ่งจากเซฮ์จากไสยศาสตร์ซาดะมาซาดะ นะครับซาดะมาซาดะ เมื่อเขาได้เพิ่มในการเรียนการศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของโหราศาสตร์ นะครับมันก็จะเพิ่มในเรื่องของเซฮ์เพิ่มในเรื่องของการกุฟรการปฏิเสธศรัทธานะครับเพิ่มในเรื่องของ บาปนะครับ ดังนั้นเกี่ยวกับเรื่องของการเรียนนะครับการศึกษา เกี่ยวกับเรื่องของวิชาโหราศาสตร์นั้นถือว่ามันเป็นสิ่งที่ฮารอมเป็นสิ่งที่ต้องห้ามสาเหตุก็ที่ได้กล่าวเอาไว้นะเป็นการแอบอ้างรู้ในเรื่องของ อิลมุลเกบความเร้นลับต่างๆรู้อ้างว่ารู้สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตสิ่งต่างๆเหล่านี้มันเป็น สิ่งที่เฉพาะอัลลอฮ์เท่านั้นถ้าใครมากล่าวอ้าง แท้ที่จริงเขาได้ปฏิเสธศรัทธา นะครับ แล้วก็ มันเป็นชนิดหนึ่งนะครับการเรียนการศึกษาในเรื่องของโหราศาสตร์นั้นเป็นชนิดหนึ่งของเซฮ์นะครับ ดังนั้นตรงนี้ก็ชัดเจนนะครับ ในตำราหะดีษในตำราอัลกิตาบุตเตาฮีดของเชคมุฮัมมัดอิบนุอับดุลวะฮาบที่ท่านได้ นำเอาบทนี้มาเรียบเรียงเอาไว้ก็เพื่อเป็นการเตือนเป็นการบอกนะแจ้งเตือนบอกให้ได้รับทราบว่าวิชาโหราศาสตร์นั้นเป็นวิชาที่ต้องห้ามเพราะว่ามันเป็นวิชาที่ขัดกับหลักอัตเตาฮีดหลักการให้เอกภาพต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ เชคมุฮัมมัดอิบนุอับดุลวะฮาบก็ได้นำคำกล่าวของท่านกอตาดะห์นะครับตาบีอีนซึ่งเป็นนักตัฟซีรนะครับอายะกุรอาน กอลัลบุคอรีฟีซอฮีฮิฮิอิหม่ามบุคอรีได้กล่าวไว้ในตำราหะดีษซอฮีฮ์ของท่านนะครับกอละกอตาดะห์ ท่านกอตาดะห์ได้กล่าวว่าคอละกอลลอฮุฮาซินุจุมลิซาลาซิน อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงสร้างดวงดาวขึ้นมานะครับเพื่อจุดประสงค์สามประการด้วยกัน ซีนะตันลิสซามานะครับเพื่อ ประดับ ท้องฟ้าให้สวยงาม วะรูจูมันลิชยาตีนนะครับและเพื่อเป็นอาวุธขับไล่ชัยฏอนวะอาลามาตินยุฮตะดาบิฮาแล้วก็เป็นเครื่องหมายบอกทิศทาง นะครับอันนี้ก็คือ จากพระดำรัสของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่พระองค์ได้ทรงกล่าวไว้ในกุรอาน นะครับที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวเอาไว้ว่าอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม วะละกัดซัยยันนัสสมาอัดดุนยาบิมาซอบีฮะวะญะอัลนาฮารุจูมันลิชยาตีน นะครับ และแน่นอนเราได้ประดับท้องฟ้าของดุนยานี้นะครับบิมาซอบีฮ์ด้วยกับบรรดาดวงดาว วะญะอัลนาฮารุจูมันลิชยาตีน และเราได้ทำให้มันนั้นเป็นอาวุธไล่ชัยฏอน นะครับชัยฏอนที่มันต่อตัวกันขึ้นไปเพื่อที่จะไปแอบฟังข่าวข่าวต่างๆนะการสนทนาของเหล่ามาลาอิกะฮ์ที่ได้รับบัญชาใช้จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ว่าจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบนโลกนี้นะครับชัยฏอนมันต่อตัวกันขึ้นไปเพื่อแอบฟังเมื่อทราบข่าวแล้วมันก็จะนำมาบอกให้บรรดาหมอดูทั้งหลาย หมอดูก็จะไปทำนายทายทักบอกว่าเออในอนาคตจะมีเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นจะมีใครเป็นใครตาย นะครับ ข่าวที่มันขึ้นไปแอบฟังนั้นมีบางข่าวที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับให้มันได้ทราบข่าวจริงข่าวถูกต้องหนึ่งข่าวแล้วหลังจากนั้นมันมาเพิ่มการโกหกเป็นร้อย นะครับเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทดสอบบรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายเมื่ออัลลอฮ์ห้ามไปหาหมอดูห้ามไปเชื่อหมอดูนะเขาจะเชื่อตามที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสั่งใช้ไหมนะบางคนก็จะบอกว่านั่นไงเขาก็พูดจริงนี่มันเป็นไปตามที่เขาได้ทำนายเอาไว้นี่ มันเป็นเพียงแค่หนึ่งเดียวเท่านั้นที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงทดสอบ แต่อีกหนึ่งร้อยเป็นมาจากความโกหกของของพวกหมอดู นะครับที่ชัยฏอนมันต่อตัวกันขึ้นไปอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้ป้องกันเอาไว้โดยให้ดวงดาวนะครับให้ชูฮุบเปลวไฟนะไล่ล่าชัยฏอนนะครับบางตัวมันก็ตายก็เสียชีวิตนะครับเพราะว่าไปไม่ถึงนะครับเพราะว่าโดนชูฮุบโดนเปลวไฟโดนดวงดาวนะที่ไล่ล่ามันนะครับดังนั้นนี่นี่คือจุดประสงค์ในการสร้างดวงดาวมานะครับหนึ่งเพื่อเป็นการประดับท้องฟ้าให้สวยงามสองเพื่อเป็นอาวุธไล่ชัยฏอนมันร้ายแล้วก็สามก็คือ เป็นอาลามาตนะครับเป็นเครื่องหมายยุฮตดาบิฮานะครับ บอกทิศทาง นะครับสมัยก่อนเวลาเขาจะเดินทางในตอนกลางคืนเขาก็จะดูดวงดาวเขาก็จะรู้เลยว่าทิศไหนเป็นทิศใต้ทิศเหนือทิศตะวันออกทิศ ตะวันตกนะทิศตะวันออกทิศตะวันตกทิศเหนือทิศใต้เขาจะรู้ด้วยกับดวงดาวนะครับอันนี้คือ ตามอายะกุรอานสุเราะห์อันนะฮ์ ในอายะที่สิบหก สุเราะห์อันนะฮลี วะอาลามาตินและเครื่องหมายต่างๆวะบินนัจมิฮุมยะฮตะดูนนะด้วยดวงดาวนะพวกเขาใช้นำทางนะครับอันนี้ก็ชัดเจนนะครับท่านกอตาดาได้มาทำการตัฟซีรทำการอธิบายว่าวัตถุประสงค์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้างดวงดาวมาก็เพื่อสามอย่างสามประการแล้วท่านกอตาดากล่าวต่อไปว่าฟะมันตะอาวะลฟีฮากอยรซาลิกอัคตะ วะอัศวะอะฎออะนะซีบะฮูวะกัลลฟะมาลาอิลมะละฮูบิฮิ ดังนั้นผู้ใดใครก็ตามที่นำเรื่องดวงดาวไปใช้ในทางอื่นนอกเหนือจากที่ได้กล่าวมานี้ นะครับอัคตะเขาได้ผิดพลาดแล้วนะครับในเมื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าอัลลอฮฺสร้างดวงดาวมาพระองค์คือพระผู้ทรงสร้างแล้วพระองค์มาบอกถึงจุดประสงค์ในการสร้างดวงดาวมานะสามอย่างสามประการเท่านั้นนะครับก็คือเพื่อประดับท้องฟ้าเพื่อเป็นอาวุธไล่ล่าชัยฏอนนะครับแล้วก็เพื่อ เอาไว้เป็นเครื่องหมายบอกทิศทาง นะครับสามอย่างสามประการนี้เท่านั้นดังนั้นผู้ใดที่นำเอา เรื่องนี้ไปใช้ อื่นจากดังกล่าวนะครับอัคตออาเขาได้ผิดพลาดแล้ว นะครับ แล้วก็วะอาดออานะซีบะฮูและและเขาได้ทำให้ประโยชน์ที่เขาจะได้รับหายไปความดีงามต่างๆความสำเร็จต่างๆนะครับในอาคิเราะห์ไม่ได้แล้วเพราะว่านะเขาได้สูญเสียมันไปแล้วนะครับในเมื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกอีกอย่างหนึ่ง เขาไปพูดอีกอย่างหนึ่งนะพูดในสิ่งที่เขาไม่ไม่มีความรู้ในเรื่องนั้นนะครับแล้วก็ไปขัดกับอัลกุรอานขัดกับอัสซุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับแล้วก็ไปขัดต่อหลักอัตเตาฮีดต่างหากนะครับ ครับดังนั้นพี่น้องครับเกี่ยวกับเรื่องของ การอัตตันจีมนะครับ วิชาอิลมุตตะซีรนะครับวิชาว่าด้วยเรื่องของโหราศาสตร์นั้นมันเป็นสิ่งที่ฮารอมเป็นสิ่งที่ต้องห้าม นะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้างดวงดาวมานะเพื่อจุดประสงค์สามอย่างสามประการนี้เท่านั้นแต่ถ้าใครมาบอกมากล่าวอ้างว่า นะครับดวงดาวนั้นมันมีอิทธิพลต่อเหตุการณ์ต่างๆบนโลกนี้ นะครับดวงดาวดวงนั้นดวงนี้ นะครับเมื่อมันรวมตัวกันเมื่อมันห่างจากกันเมื่อมันขึ้นมานะมันเป็นอิทธิพลมันมีเป็นอิทธิพลต่อเหตุการณ์ต่างๆที่จะเกิดขึ้นบนโลกนี้ดังนั้น วิชานี้ถือว่าเป็นวิชาที่เป็นเท็จ นะเป็นวิชาที่ฮารอมต้องห้าม นะเพราะว่าไปขัดกับอัลกุรอานขัดอัลหะดีษขัดกับหลักอัตเตาฮีด แล้วก็การเรียนการศึกษา เกี่ยวกับเรื่องโหราศาสตร์นั้นถือว่ามันเป็นการเป็นเรื่องของชิริกเป็นเรื่องของซิฮ์ฟัลอียาซุบิลลาห์ขออัลเลาะห์ตะอาลาคุ้มครองเราให้พ้นจากดังกล่าวครับวันนี้ก็ขอจากลากันก่อน